อิงฟ้า ปิ๊บปิ๊บอิงฟ้าเนี่ยอิงฟ้า อิงฟ้าดูอะไรนี่ลูก อิงฟ้า นี่ขึ้นรถไหมลูกอิงฟ้าขึ้นรถ
รถ
เออไม่ดีเนาะ ดู นั่งนิ้วนั่งไหนลูก ไอ้นิ้วนั่งไหน นั่ง